โตโยต้าเครถซีดาปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของชื่อในตำนาน พร้อมความทะเยอทะยานที่ชัดเจนล่าสุดจากบทรีวิวต่างๆ เครถซีดาถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถซีดานหรูที่มีจุดเด่นทั้งด้านสมรรถนะ ความสบายเทคโนโลยีและสไตล์นักวิจารณ์ชื่นชมเส้นสายภายนอกที่โฉบเฉี่ยว หน้ารถที่ดุดันไฟหน้าและไฟท้ายเลดที่มีเอกลักษณ์รวมถึงสัดส่วนที่ผสมผสานระหว่างความสง่างามและความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ภาษาการออกแบบของมันตั้งใจจะสื่อว่านี่ไม่ใช่โตโยต้าธรรมดา แต่เป็นรถที่มุ่งท้าชนกับคู่แข่งระดับพรีเมียม ขณะเดียวกันยังคงชื่อเสียงด้านความทนทานของโตโยต้าไว้อย่างเหนียวแน่น ใต้ฝากระโปรงเครถซีดา สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์แบบไฮบริดเทอร์โบ หก สูบเรียงที่ผสานการทำงานระหว่างพลังงานไฟฟ้ากับเครื่องยนต์สันดาป เพื่อมอบแรงบิดที่สม่ำเสมอในทุกช่วงรอบ และประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นในขณะขับขี่ทางไกล รายงานบางแห่งคาดว่ากำลังรวมอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐานหรือสามารถเลือกเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้ ซึ่งช่วยเพิ่มการยึดเกาะและเสถียรภาพในการขับขี่ อัตราเร่งคาดว่าจะให้ความรู้สึกกระฉับกระเฉงแต่เรียบเนียน ระบบไฮบริดช่วยให้ตอบสนองได้ลื่นไหลในรอบต่ำ และช่วยประหยัดน้ำมันในชีวิตประจำวัน ระบบการสะเทือนถูกจูนมาให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นใจ รุ่นท็อปคาดว่าจะมีโช้คอัพปรับอัตโนมัติ ที่สามารถซับแรงสะเทือนได้ดีบนถนนขรุขระ แต่ก็แข็งแกร่งเมื่อต้องการสมรรถนะในโค้ง ระบบพวงมาลัยแม่นยำมีฟีดแบ็กดีมอบความมั่นใจในทางโค้งระบบเบรกตอบสนองดีเยี่ยมให้ความรู้สึกมั่นคงและทนต่อการเสียดจาง เครถซีดาได้รับการวางบทบาทให้เป็นซีดานที่พร้อมทั้งความนุ่มนวลบนทางไกลและความคล่องตัวบนถนนคดเคี้ยว ภายในห้องโดยสารเครถซีดามุ่งเน้นความหรูหราวัสดุระดับพรีเมียมถูกใช้ทั่วทั้งคัน เช่นหนังแท้เนื้อนุ่มการเดินตะเข็บตัดเย็บตัดกันอย่างประณีต แผงลายไม้หรืออลูมิเนียมระบบไฟตกแต่งภายในและการตกแต่งที่พิถีพิถันแดชบอร์ดติดตั้งจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอสัมผัส โอ แอล อี ดี หรือจอโค้งขนาดใหญ่ระบบเชื่อมต่อทันสมัยเช่นการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สายการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ คำสั่งเสียงและระบบช่วยขับขั้นสูงผู้โดยสารตอนหลังจะได้พื้นที่ขากว้างขวาง ระบบปรับอากาศแยกส่วนไฟตกแต่งเฉพาะโซนและอาจมีตัวเลือกจอความบันเทิง ระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถูกพัฒนาให้เงียบสงบ ลดเสียงรบกวนจากถนนยางแอร์และลมเพื่อให้บรรยากาศในห้องโดยสารสงบขณะเดินทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง เครถซีดามาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงครบชุด เช่น Cruise Control แบบแปรผันความเร็วพร้อมระบบรักษาเลน ระบบเตือนมุมอับระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยขับในจราจรติดขัดและอาจมีระบบขับอัตโนมัติขั้นสูงในบางตลาด กล้องเรดาร์และไลดาร์ หรือเรดาร์แบบ Solid State ทำงานร่วมกันเพื่อเสริมความปลอดภัย โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้ปกป้องผู้โดยสารด้วยเหล็กแรงดึงสูง ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและการเสริมกันกระแทกด้านข้าง ในแง่มิติและความอเนกประสงค์เครถซีดา สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเป็นซีดานขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเบาะหลังสามารถพับได้หรือมีช่องเปิดสำหรับของยาว ความสบายสำหรับผู้ใหญ่ สี่ คนเป็นจุดเด่นทั้งพื้นที่ศีรษะและไหล่กว้างขวาง ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกอย่างระบบกุญแจอัจฉริยะ ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าหลังคาซันรูฟพาโนรามาเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมหน่วยความจำ เบาะอุ่นและระบายอากาศระบบชาร์จไร้สายและเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจะมีให้ในแต่ละรุ่นย่อย ด้านความประหยัดน้ำมันถือเป็นหัวใจของระบบไฮบริด เครถซีดาคาดว่าจะให้ประสิทธิภาพดี โดยเฉพาะการขับทางไกลและในโหมดไฮบริดแบบอ่อน แม้ยังไม่มีการยืนยันความจุแบตเตอรี่หรือระยะทางที่ระบบไฟฟ้าช่วยขับ แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าระบบนี้จะช่วยลดการใช้น้ำมันและการปล่อยไอเสียในเมืองได้อย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามนักวิจารณ์บางส่วนเตือนว่าการนำซีดานกลับมาในยุคที่ เอส ยู วี ครองตลาดอาจมีความเสี่ยงเครถซีดาต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยความคุ้มค่า ความหรูหราและประสบการณ์การขับขี่ที่โดดเด่น ราคาจำหน่ายจะเป็นปัจจัยชี้ขาด หากตั้งราคาสูงเกินคู่แข่งอาจเจอความท้าทาย แต่ถ้าตำแหน่งราคาถูกวางไว้อย่างเหมาะสม ก็อาจดึงดูดทั้งนักขับและผู้ที่ต้องการรถหรูที่ยังรักซีดานได้ ภาพรวมเบื้องต้นบ่งชี้ว่าเครถซีดาอาจมีราคาย่อมเยาวกว่าคู่แข่งจากยุโรป แต่ยังคงความหรูหราใกล้เคียงกัน จุดแข็งด้านความทนทานในระยะยาวของโตโยต้าเป็นข้อได้เปรียบสำคัญ บางรีวิวถึงขั้นเปรียบเทียบกับรุ่นของ Lexus โดยมองว่าเครถซีดาอาจมอบประสบการณ์หรูในราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า โดยสรุปโตโยต้าเครถซีดา สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งไม่ใช่เพียงเพื่อเรียกความทรงจำ แต่เพื่อยืนยันความสามารถของโตโยต้าที่จะสร้างซีดานระดับพรีเมียมได้เทียบเท่ารถหรูรุ่นอื่น ด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ หก สูบเทคโนโลยีล้ำสมัยห้องโดยสารหรูระบบความปลอดภัยครบครันและสมรรถนะที่ผสมผสานระหว่างความสบายและความเร้าใจ เครถซีดามีทุกองค์ประกอบที่จะสร้างชื่อใหม่ในตลาดซีดานหรู ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการผลิตจริง สมรรถนะบนถนนและการวางกลยุทธ์ของโตโยต้าว่าจะทำให้มันโดดเด่นเหนือคู่แข่งได้เพียงใด หากคุณชอบบทวิเคราะห์นี้และอยากชมรีวิวทดลองขับ การเปรียบเทียบและข้อมูลเชิงลึกของรถ เจ ดี เอ็ม รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง JDM Autos และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต